ไม่เชื่อไม่ลบหลู่คาถาขอพรเรื่องความรักรวมคาถาสวดมนต์ขอพรความรักรับวันวาเลนไทน์เป็นที่นิยมในหมู่คนโสดและไม่โสดขอให้รักแท้อยู่กับเรานานๆ คาถาขอพรความรักคาถาขอให้เจอรักแท้หรือคาถาบูชาพระแม่ลักษมีคาถาไหว้พระตรีมูรติคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย หนึ่งคาถาบูชาพระแม่ลักษมีแบบย่อ โอมศรีมหาลักษมีเจนะมะหะ โอมพระลักษมีอิทธิเทวเมตตันจะมหาลาโภ ทุติยัมปิพระลักษมีอิทธิเทวเมตตันจะมหาลาโภ ตติยัมปิพระลักษมีอิทธิเทวเมตตันจะมหาลาโภ คาถาบูชาพระแม่ลักษมี โอมชอยะศรีลักษมีมาตา สามจบ โอมศรีลักษมิยายนะมะ สามจบ โอมมหาลักษมิยายนะโมนะมะหะ โอมวิษณุปริยายายนะโมนะมะหะ โอมทนะประทายายนะโมนะมะหะ โอมวิสวาจนันยายนะโมนะมะหะ ยาเทวีสารวะภูเตชุลักษมีรูเปนะสัมสถิตานมัสตัดยายนมัสตัดยายนมัสตัดยายนะโมนะมะหะ สองคาถามหาเสน่ห์ ตั้งนะโมสามจบ พุทโธจับจิตธัมโมจับใจสังโฆรักใคร่ พุทโธมามาธัมโมมามาสังโฆมามานะเมตตาโมเห็นหน้ารักสนิทพุทธจับจิตธามิให้กำจัด ยักษ์ระวัดจิต ชื่อนามสกุลของคนที่เรารัก รักอย่าละ ชีวิตังยาวนิพพานังสารนังคัจฉามิ สามคาถาขอรักแท้ โอมนะโมพุทธายะพุทธังสติธัมมังสารติสังฆังสารติจิตตังสมาเรมะมะเอทิเอหิชัยยะเอหิสัพเพชนาพหูชนาเอหิ สี่คาถาขุนแผน เป็นคาถาที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม ให้ท่องก่อนออกจากบ้านช่วยเสริมเสน่ห์ให้คนรักคนเอ็นดู เจรจาค้าขายสำเร็จผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายรักเป็นคาถาของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเกจิดังแห่งจังหวัดชัยนาท ก่อนจะท่องคาถา คาถาขุนแผน ให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิขอบารมีหลวงพ่อกวยกำหนดจิตให้ท่านมาอยู่กับเรา คาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คาถาขุนแผนหลวงพ่อกวย อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมน นมพัทธแขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมกล้าวเข้าอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรีอิติลีกันหาชูชะโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานลีติอิติมานิยม ห้าคาถามหาเสน่ห์ผูกใจ โอมนะโมพุทธนะมะอะอุเอหิชัยยะเอหิสัพเพชนาพหูชนาเอหิ หกคาถาขอความรักเนื้อคู่คนรัก ตั้งนะโมสามจบ ปุพอเพวสันนิวาเสนปัจจบันนหิเตนวาเอวันตังชยะเตเปมังอุปลังวยโสทะเก เจ็ดคาถาไหว้พระตรีมูรติ สาธุสาธุสาธุอุกาสะข้าแต่องค์พระตรีมูรติที่ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุลที่อยู่ กราบเบื้องบาทแด่องค์ท่านแล้วพระองค์เคยประทานพรแด่ทวยเทพทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้ามากราบเบื้องบาทแด่พระองค์ท่านแล้ว จึงขอพรจากพระองค์ซึ่งประทานไว้ณบัดนี้ อธิษฐานขอพรเพียงข้อเดียว เตสังอัมหากังพรใดอันประเสริฐจงมาบังเกิดแด่ข้าพเจ้า ตุมหากังและจงบังเกิดแด่ผู้คุ้มครองข้าพเจ้าทีคายุกามหาเดชามหาปัญญามหาโภคามหายสามหาลาภาปัญจวีสติพยันตทวัตติงสฉันนวุฒิติโรคันจะโสรสอุบัติอันตรายยันจะไอยันติกะอันตรายยันจะพาหิระอันตรายยันจะวิระหิตวาโหตุยาวชีวังพรวิสติติ พระตรีมูรติ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์